สาวรอนะฮะวันนี้เอ่อสวัสดีกันด้วยนะฮะพบกับนาย ดี จี เอส นะได้แกนสตูดิโอนะฮะวันนี้ไปทำอะไรก็ อาจจะ ทำอะไรวะ นะฮะผมมาเล่น mission นะฮะ mission ก็คือเอ่อ อันนี้นะฮะอ่าอะไรวะอันนี้นะฮะทำไมถึงมาเล่นอันนี้ที่จริงผมเล่นไปแล้วล่ะอัดคลิปไปแล้วด้วยแต่ผมลบไปแล้วลืมนะฮะก็เลยมาเล่นใหม่ วันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังโอเคโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูอะไรที่ว่ามันผ่อนคลายสักหน่อยนะฮะ อ้าวตะกี้ปิดอะไรไปวะ ต้องการอะไรวะตะกี้อีเวนต์น่ะเออ เยี่ยมเลยเด้โกอะไรอีเวนต์อ่ะไม่บอกว่าอีเวนต์ แป๊บนึงนะโอ้ย ไม่รีบเลยโอ้ อืมยำยำยำโอ้นี่ไงอีเวนต์ เออมาอัพเลนดอร์ก็ไหนลองดูซิ อะไรคืออันอย่าง เห็นไม่นานแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคช่างมัน play free for all play random team play คิว ที ไม่เอาอะ start mission action action อะไรวะ เอ่มอ๋อคอยคอย คอยแล้วกันฮะผมขอเล่นนี่ก่อน ยาวเลยรีบถุยเอาน้ำมันไม่รอดเลยสัส Please publish เอ่อ please เอาผมผมจะเพย์เป็นจุด เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีคน มีคนไอ้นั่นหรือเปล่า ถ้ามีก็ขอเล่นกับเขาด้วยนะฮะเอ้ยแล้วเด็กโถเรานานด้วย ไม่ทันใจเลยนะฮะแม่คอมก็ก้ากากนะฮะ ปวดหัวเลยนะฮะ โอ้ยึดเป็ดยึดไก่ ไม่มีใครอีกแล้วนะฮะ อ้าวเบื่ออ้าวเดี๋ยวนะ ถ้าเราสมมติถ้าเราจะออกจากห้องนี่ทำไงวะ อ๋อรู้ละนี่ไง go to heaven return ออกไปก่อนนะฮะผมขอลองไปดูกดหลายๆอันดูเหมือนสร้างแล้วก็ join party อะไรเงี้ย เผื่อจะมีคนมาเล่นด้วยนะถ้ามีคนเล่นก็ดีใจไป เสียใจมานานนะเล่นคนเดียวตลอดเลยนะ พี่ๆน้องๆก็ไม่เล่นกับเราเลย เกมไม่ค่อยหนุกด้วยแหละคนมันไม่ค่อยนิยม คนไทยนะแต่คนต่างชาตินี่รู้สึกว่าจะเล่นกันพอสมควรอยู่เหมือนกัน โอ้ย ว้าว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 นะที่นี่มันที่น้อย อ่าแล้วก็ที่นี่เอาซื้อของนะ จำได้เลย ก็นี่ซื้ออาวุธนะฮะร้านอาวุธ ตังค์มีอยู่พันสามพันร้อยนะ ซื้ออะไรไม่ได้นะฮะพูดเลย ซื้อได้ก็แต่พวกนี้นะของกากา อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราไปที่ mission นะ อันนี้คริสเอ่อปาร์ตี้ ลองดูดิ ขอให้มีคนมาเล่นขอให้มีคนมาเล่นขอให้มีคนมาเล่น ขอให้มีคนมาเล่นนะฮะถ้าไม่มีคนมาเล่นนี่ปวดหัวเลยนะฮะเล่นอยู่คนเดียวตลอดเลย อ่านะฮะไม่มีคนมาเล่นนะฮะ เออลุยเดี่ยวก็ได้ฮะเราไม่กลัวแล้วนะฮะไปไปไป รีบไปเถอะ โอเค มาลุยกันเลยนะฮะ งำงำกัน อืม เฮ้ยดูสิฟิลน้อยไม่ทันใจจริงเลยนะอืม เราจะรีบเล่นให้จบไปเลยนะฮะขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> ส่วน Metal Slug นี่กลัวว่า Final Mission ผมจะไม่ได้ลงนะถึงลงก็ตายไม่ผ่านง่ายนะเล่นมาหลายรอบละ เซ็งมากเลย เงียบเงียบ นี่ตอนแรกเนี่ยมาแรกๆนี่ก็เพื่อนนะที่ไหนได้ฮะมามาทำไม กูจะออกไปตรงโน้น อืมอืมอืมรีบออกสิครับ อืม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 แฮกหนาวเนี่ย โอเคครับมานะเอาช่อมาเอาช่อ เอาช่อช่อโอ้ เทพเลยเนี่ย เออตีไม่ตีหมด ตีหมดเออไม่โอกากซาเออ เออเป็นไงละมึงเออเทพอะเออแม่งไม่รู้เรื่องนะ นี่นี่มามา ปึ้งนะ รอ รอรอมาฮะโอเคยอดเยี่ยมมาก ขอบใจน้อยอะไรวะ นะฮะรู้สึกว่าจะชื่อเออไม่มีชื่อด้วย พี่ออนนะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยสัตว์ โอ้ย มึนหัวเลย ช่อช่ออ้ออ้ออ้อนะ ร้องหนึ่งอ้ออ้อกันเลยทีเดียว โอเคเหยียบป้ายนะ นี่ผมลืมแล้วเนี่ย อืมแต่ก็ยังจำได้นิดหน่อย โอเคยอดเยี่ยมมาก ส่วนใครที่จะเล่นเกมนี้นะฮะ ก็เข้าไปที่ Steam นะฮะ กดไปเลยนะ เขียนพิมพ์ไปเลยว่า Spiral Knight นะฮะ มันก็จะขึ้นมานะฮะ จะได้เล่นกันสมใจอยากนะ ใครอยากเล่นนะ คนไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเข้ามาง่าย ง่ายใช่ไหม ง่ายใช่ไหม เออ ไม่แค่อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปหยิบนะฮะ โอเค ตรงนี้จะไม่ผิดนี่เราแยกทางกับ ไอ Peon นะฮะ อ๋อ Rhendon นะฮะ ไม่ เรียกเสียเลย Peon ใครวะ โอ้ย ออกมา เกมนี้เป็นเกมที่ภาพไม่สวยนะฮะ แต่ว่าเนื้อเรื่องเกมเป็นเกมออนไลน์อ่ะ ผมชอบ ในส่วนในในด้านผมนะฮะ คนอื่นว่าไงผมไม่สนนะ แต่ผมชอบฮะ โอเค โอเคฮะ ผมรู้ว่าคุณตอบโอเคหมดแหละ อืม วันนี้น้ำลายฟูปากเป็นไรก็ไม่รู้ ใช่นะฮะ วันนี้อ่าก็พอได้นะครับ มันมีตัวนี้ใช่ไหมใครก็ไม่รู้ ข้ามอน เข้ามาสิน้อง โอ้แม่งให้กูกดสั่งสกิลแล้วไงวะ ไอ้ของพวกนี้มันทำอะไรได้อะผมอยากรู้จัง ใครมีข้อมูลมาให้ผมดูมั้งเนี่ย ใครมีก็ส่งข้อมูลมาหน่อยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆเรื่องอย่างนี้ ช่อช่ออ๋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 อ อ่านะฮะนั่นฮะยิงแม่ง มันเข้ากันไปเลยฮะ โอเค มันให้ทำอะไรวะตรงนี้ลืม อ๋อ ทำอะไรวะ โอเค เยี่ยม ไปกันเลยฮะ เข้ามาใกล้ๆหน่อย มันตายไม่ไม่ได้ตายดีแน่บึ้มเฮดช็อตนะฮะ ไม่โดนสักตัว โดนอ่ะแต่ไม่ตาย มึงสร้างไว้กูยิงมึงสร้างมาหลอก หลอกฆ่ากูตัวเปล่าๆเลยนะ เหี้ยจริงๆนะโอ้ยเป็ด โอ้ไปเลยครับ ตอนนี้ไม่สุดยอดจริง อ๋อ ตรงนี้มันต้องใช้สองคนนะฮะ แต่เราเป็นคนเดียวเราไปทางขวา ไม่เสียหายเหมือนกันนะเหมือนเดิมเหมือนกัน ทางขวานี้จะต้องกองแม่ง โอ้ยกดผิดตัวนั่นแหละ ทำไมไม่ยิงให้ โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรไม่รอดพ้นสายตากูหรอก อืมนะฮะนี่ก็เลือดฮะใส่ไว้มันก็ดีนะ เราต้องหากุญแจฮะกุญแจกุญแจอยู่ไหน นี่เป็นการขังตัวเองนะฮะ โอ้ ย โอ้ย ข้ามเลยเหรอ เออ เอา ตายขามแล้วอู้เอาไปเลยครับเลยเอางี้โอ้ มันระเบิดหมดโอ้อะไรแหว อืมไอโกเลมบ้า ไม่ใช่โกเลมด้วยเนี่ยอ่าไอจิ้งจอกเจ้าเล่นะฮะเจ้าเหล่เจ้าเหล่ อันนี้ก็จิ้งจอกเวทมนต์นะอันนี้จิ้งจอกหัวขวาน เหมือนกันทุกตัวชุบชุบเราอย่างเท่ มาดิจิ้งจอกเจ้าเล่เจ้า ไอจอมเวทเลย อ่าไปแล้วก็ทำการหยิบตรงนี้ฮะ ปึ๊ก โอ้โอ้อันนี้ก็ระเบิดจังเลยนะอ่าเก็บของฮะเรียบร้อย จำเป็นฮะ ยกยกอย่างเท่เลยมึงดูฮะคนดูทุกทุกคนนะ ยกนะแต่ว่ามือมือไม่ไม่ถูกกุญแจ ยกยังไงวะ มันเทพเกินไปละ โอเคเข้าไปเลยฮะว้าฉิม ยังมีต่ออย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนเนี่ย อย่า ได้มาห้าเหรียญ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 นะฮะ โอเคลงชั้นล่างกันเลยนะฮะ อืมยำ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  มามาให้เราเล่นหน่อยสิ อืม อืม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  โอ้โหไปทางด้านซ้ายนะโอ้เดี๋ยว ชึบ กูลืมอีกแล้วนะอ่าไม่เป็นไรกดตัวยูฮะ แล้วก็กดนี่เลยอ่าไม่ได้นะฮะ อ่าไม่ได้ โอ้ สักสักครู่นะฮะ โอ้ จะ โอ้ย มาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะต้องขอหยุดคลิปสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า มีคนมานิดนึงนะฮะโอเคก็ขอหยุดคลิปก่อนนะ มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะพอดีว่าทำงานนิดนึงแหม โอ้ โอ้เออเออเอาเข้าไปเออ มาดิ อือไปไปตายแบบมึง อ้าวไม่ตายวะเฮ้ย โอ้โหอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะครับเกมนี้นี่กับดักของ monster ไม่โคตรจะไม่มีฮะมีกับดัก ทำให้มันมาตายหาซะนะ เหี้ยจริงๆทำไมไม่มีกับดัก monster มันก็ไม่รู้หรือว่าตอนนี้มันยังไม่มีเอา ไปฝั่งนู้นหาพี่มันนะครับกูอยู่นี่ เฮ้ย เนี่ยมันโอ้ไม่ไม่ เฮ้ยไปต่อเลย อ้าวแล้วนี้ไม่มีเหรอ อ๋อเฮ้ยมาฝั่งนี้ ใช่ป่าวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว สักครู่อ๋อฆ่าไม่หมดนะฮะ อ๋อช็อต นี่แน่นอนเลยไม่งว่าแล้ว เรากลับทางนี้ไม่ได้ โง่นะฮะอันนี้คือโคตรโง่นะฮะ ต่อเลยดีกว่าลุยลุยก็ทำไม ไม่มี skill ยังไงวะหรือว่ามีแต่เราอัพไม่เป็น เป็นไปได้นะ ดูนะฮะไอ้กับดักพวกนี้แม่งทำอะไร monster ไม่ได้นะฮะ เหี้ยจริงๆมึงสร้างมาทำไม เอาเดี๋ยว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 รู้สึกว่าอยู่นี้แน่นอนอืมนะฮะไม่อยู่กลับไป อืมมาดิมาดิมาเออชุบนี่เหยียบเหยียบแล้วกลับปุ๊บเนี้ย ชึบโอเคไป เฮ้ยทำไมด่านเดี๋ยวนี้มันง่ายจังเลยเนี่ย เอาขึ้นไปดิโอ้โหมันกระตุกให้กูเห็นได้ กระตุกแล้วฮะตอนนี้เริ่มกระตุกนิดนึงนะ อืมกระตุกเพราะเน็ตนะฮะ เน็ตมันกากนะฮะเน็ตมันกาก อืมนี่พวกนี้อืมใครกันนักกันหนอเนี่ยมาทำไม แกพวกของไอ้จิ้งจอกพัดไอ้ นั่นแรกเลยนะ มีกุตบทีเดียวฮะ บึ้ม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  รอฮะรอ โอ้โหโอ้เนี่ยโอ้ยเนี่ยโกเลมโกเลมอะไรโกเลมอะไรโกเลมมึงไม่ทันตอบกูหรอกมือกากซาดโอ้ ทำอะไรก็ไม่ได้เกิดมาทำไมวะ ตีกูยังไม่ได้เหมือนไอ้พวกกระจอกอย่างนี้เลยนะฮะไม่ของกูค้างเฉยเลยนะฮะ ค้างเพราะเน็ตเพราะเน็ตกากนะเราใช้เน็ต Wi-Fi ในการอัดคลิปนะ เห็นไหมสุดยอด ไม่มีใครได้ทำได้หรอกแม่ เลยนะเลือดไม่จำเป็นนะของเรามีพร้อมเดินถอยหลังอย่างเก่งดูดูดูฟุบเลี้ยวโดยไม่มองเออไม่ได้ ฟุบโอ้ยเนี่ยเอาสิเบล ไอ้น้องน้องดูผิดคนแล้วล่ะจ้ะ โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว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 กูตายไอ้สัส อ้าวไอ้นั่นมันทำให้คนอื่นตายได้ใช่ป่ะเดี๋ยวงั้นลองจัดการมันหน่อย อ้าวเดินไปชนหนามเฉยเบยนะฮะ จัดการมันสิ เออนี่โดนกูด้วย อ้าวแต่มันไม่ตายเว้ยกูว่าอึดจัง เชื่อนี่กา ชิบหายละอืมกดสิครับอย่างนี้รออะไร อ้าว ทิ้งของเฉยเลยนะฮะ เหี้ยจริงๆ <laughs> อะไรวะ โหปวดหัวเลยนะฮะอย่างนี้ยอมไม่ได้ฮะเฮ้ยมันฟับอืมหลบไปดิจิตอล อืมนี่นี่เป็นไงมึง เออเออเออ โบกา เอาเลยต่อฮะ หลบดิจิตอลเสร็จแล้วก็ชัวหลบไม่ได้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยรอบเลยอ๋อเหี้ยเดินเดินชนเฉยเบยนะฮะ อืมพามันนี่อืมอ๋อยาย ว้า เอ้ย อืมอ่าเอ้ยอ่ะ เออเอ้ยอ่าสัตว์ตายยากจังเฮ้ยนะฮะ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะโอ้ย หอบกันเลยทีเดียว เข้าเย็ดเป็ดเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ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  อืมรวดเร็วทันใจทุกท่านนะฮะ โอ้ได้มาสิบเข้าแอดวันเอาแล้วดูดิมันคืออะไรวะมันคือได้ของมานะแต่ไม่รู้ของไว้ทำเหี้ยอะไรฮะ โอเคก็ไป เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ไหวนะ ปวดหัวเลยนะฮะ อืม นำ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  อืมเสร็จหรือยังเนี่ยโอ้นะฮะเสร็จไปเลยดิ mission complete ปีดปีดปีดนะฮะต่อไปก็มาต่อตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยต่อกันขอดูของก่อน เนี่ยเรามาคุยกับมอรีนนะฮะโอเคกดคุยไป Hello they look like living shadow โอเคแม่งไม่รู้สัตว์ coming เอ่อ coming โอ้ไม่ใช่ โอ้เออเออเออโอเคพอแล้วล่ะอ่าเสร็จไปได้ด้วยดีนะฮะ อันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจ เออตีไม่ได้ด้วยเออสัตว์ เออนะฮะอ่ะมาดูกันก่อน U กดตัว U นะฮะกดเข้ามาสามารถ อ่าได้นะฮะแล้วก็ for ไปฮะ for ing ใช่ไหม อืมไอ้ for ing ไม่แปลว่าอะไรโง่สิ้นดีนะฮะ เออเราจะเข้าไปดีไหมไม่เข้านะเพราะว่า เขานี่อ่ะรู้สึกไม่รู้ช่างแม่ง อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมนะ ใครที่รู้ก็ ฝากบอกไว้ทางด้านใต้คลิปด้วยนะฮะพอดีผมไม่รู้จริงๆนะฮะนี่ เพราะว่าไม่รู้จะทำเชี่ยอะไรมันนะฮะ เอาให้มันก็เออ เนื้อไปขายโอ้ไม่น่าสนนะ อาจจะได้ราคาดีเลยทีเดียวนะฮะมอลีนจอ มอลีนนะตรงนี้ขึ้นได้นะฮะก็นี่ก็ฝากคลิปไว้ก่อนนะฮะ ขออยู่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะต่อไปเดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่นะฮะ เฮ้ยแล้วก็ฝากกดติดตามและกด Like กด Shere กันด้วยนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย